สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มาเดิน ออกกำลังกายนะคะเลาะป่า ก็มาเจอรอย ที่เขาเผา เผาป่าลัด ลัดไฟป่าเนาะ นี่คือเขาซิ่วเขา มาจัดการ เผา เพราะว่า ตอนนี้เป็น หน้าหนาวเนาะอากาศจะแห้งแล้ง เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่านะคะ ทาง เขาซิ่ว รัฐบาลเขาก็จะ มาดำเนินการ เผาลัด นี่นะคะร่องรอย เพื่อป้องกัน ไฟไหม้นะคะ นี่ บ้านเรือนผู้คนก็จะอยู่ ติดติดกับ ป่าตรงนี้นะคะ ด้านหลังนี้ก็มีคนมาเดินออกกำลังกายพาหมามาเดินนะคะ นี่ ธรรมชาติ ก็ถือว่าดีนะคะป้องกันไฟป่า นี่ มาชมนกชมไม้นะคะ ต้นไม้ วันนี้อากาศ ครึ้มๆนะคะอากาศเย็นนิดๆไม่มีแดดจัด ทางโน้นก็เดินไปได้อีก ก็ไม่ไกลจากถนน นกไปอยู่ทางไหนหมดเสียงอยู่ทางนู้นเสียงกาดังดัง มีต้นมะม่วงตรงนี้ด้วย <laughs> รอยเขาตัด ตรงนั้นเป็นกอหน่อไม้ที่เคย เคยมาตัดนะคะ มันอยู่นอก นอก เป็นป่าข้างนอกบ้านคน ตอนนี้มันแล้งนะคะไม่มีฝน นี่แหละ ธรรมชาติ ก็จะติดถนน ประมาณนี้ บ้านก็จะอยู่ทางนู้นนะคะเดิน เดินออกกำลังกาย ประมาณนี้ เขาจะเน้นมีป่าชุมชนไว้ให้ผู้คนได้เดินออกกำลังกายนะคะ นกธรรมชาติ วันนี้วันเสาร์ก็ ผู้คนก็อยู่บ้านกัน เจอดอกไอ้นี่ สวยงาม ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ดอกสวย ต้นอะไรวะ เนี่ย ลักษณะต้นเขา อวบอวบอวบน้ำ ดอกสวยดี โอเคนะจ๊ะ ก็พามาชมป่าประมาณนี้นะคะ ไว้พบกันวิดีโอต่อไปนะคะ บาย